ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบคลิปการเล่นเกม SOCCER MANAGER สองพันยี่สิบสาม เช่นเคยนะครับ คลิปวันนี้ก็จะเป็นการแจ้งเกี่ยวกับอัปเดตเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดหก ของตัวเกม SOCCER MANAGER สองพันยี่สิบสาม นะครับ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าการอัปเดตเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดหก ของทางด้านตัวเกม SM23 เนี่ย ตัวเกมเขาอัปเดตและแก้ไขอะไรมาบ้างนะครับ และเหมือนเดิมครับ ก่อนรับชมคลิปนะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ทั้งสองช่องทางหลักเหมือนเดิมครับ ทั้งเพจ Facebook อ้นเกมนะครับ ที่คอยสตรีมเกม SOCCER MANAGER เป็นหลักนะครับ แล้วก็ YouTube นะครับ CKJS Channel นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูนะว่าตัวเกมที่อัปเดตเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดหก นี่ตัวเกมเขาจะพัฒนาและแก้ไขอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวตัวอย่างการเล่นเลือกทีมก่อนนะครับ หลักๆ ตอนนี้ผมเล่นเกี่ยวกับนักเตะในโหมดสร้างทีมอยู่นะครับ ก็เลยยังไม่ค่อยได้เล่นโหมดปกติเท่าไหร่นะฮะอ่ะเดี๋ยวเข้าไปทางด้านทีม ยกตัวอย่างเป็นแมนยูแล้วกันนะครับอ่ะเข้ามาก่อน แล้วก็เซฟทับเลยนะฮะ หลักๆผมไม่ค่อยเล่นเซฟอันนี้เท่าไหร่นะ ในโหมดเล่นทีมปกตินะครับ จะไปเล่นโหมดการสร้างทีมอยู่นะตอนนี้ ก็ใกล้จบฤดูกาลครับโหมดการสร้างทีมนะ เดี๋ยวพาไปดูอีกทีว่าผมอยู่อันดับที่เท่าไหร่แล้วก็ผลงานเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคครับสำหรับตัวเกม SOCCER MANAGER สองพันยี่สิบสาม นะครับ ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดหก ที่เขาทำการแก้ไขมานะฮะ แล้วก็ได้มีการ confirm มาแจ้งนะครับ ก็คือ หนึ่ง นะครับ เขาได้ทำการแก้ไขเกี่ยวกับการปรับปรุงกลยุทธ์ที่มีปัญหานะที่เลือกแล้วตัว General Attack Defense ไม่ปรับตามนะครับ แล้วก็อย่างที่ สอง นะครับ ที่เป็นเรื่องเด่นๆเลยนะ แต่โดยส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันไม่โอเคนะ เพราะเล่นภาคเก่าอ่ะน่าจะดีกว่านะครับ เพราะว่าภาคเก่าเนี่ย หรือว่าก่อนที่มันอัปเดตเป็น หนึ่งจุดศูนย์จุดหก เนี่ย เวลาเราเลือกสไตล์นักเตะเนี่ย มันสามารถเลือกได้เลย ไม่ต้องไปเข้าที่หน้าอื่นนะครับ เดี๋ยวเป็นพาไปดูนะครับว่าเขามีการปรับปรุงอะไรบ้างนะครับ อ่ะ ยกตัวอย่างนะ เข้ามาที่นักเตะเกี่ยวกับแท็กติกก่อนนะครับ อ่ะสำหรับแมนยูนะครับ อ่ะแล้วก็เลื่อนไปทางขวาครับ หน้าที่ สาม นี่นะครับ ตอนแรกนะที่ผมทำคลิปเกี่ยวกับนี้ไปนะ รู้สึกว่ามันจะมีบั๊กเกี่ยวกับปัญหานะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเลือกเป็น custom นะครับ General นะครับ Attack Defense จะเป็นกลางๆหมดเลยใช่ไหมครับ ที่เหลืออย่างอื่นครับ ได้หมดนะฮะ ยกเว้นอันนี้นะครับ Hold the ball นะฮะ เพราะว่าอัปเดตล่าสุดเมื่อก่อนนะที่ผมทำคลิปไป Hold the ball เวลาเราเรียกเนี่ย General Attack Defense มันไม่เปลี่ยนนะครับ มันจะเป็นของเก่ากับกลยุทธ์อื่นๆอยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเลือกเป็น Hold the ball ดูนะครับ ดูว่ามันเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ อ่าสำหรับ Hold the ball นะครับ General นะครับ หลักๆก็คือเน้น Defense นะครับ Attack ก็เป็น mix mix โจมตีในกรอบหมดเลยนะครับ กองหลังก็เน้นอยู่ในพื้นที่ตัวเองนะครับ normal แล้วก็ low นะครับ อันนี้สำหรับ Hold the ball นะฮะ แต่ถ้าเกิดปรับเป็น all attack นะครับคือบุกทั้งหมดเลยนะฮะ General นะครับ ก็จะเป็น very attack นะครับ fast นะครับเราเน้นสร้างสรรค์เกมนะครับ Attack ก็ ball direct นะฮะโจมตีด้านข้างสองข้าง ยิงทุกครั้งที่มีโอกาสนะครับ แล้วก็ Play Early Cross เข้าไปนะครับ Defense นะกดนั้นสนามนะ Hard แล้วก็ High นะครับ อ่า อันนี้เขาแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะฮะ หายแล้วนะครับ กลับมา custom ทุกอย่างก็เป็น General นะครับ นี่หมดเลยนะ เป็นกลางๆหมดเลยนะครับ โอเค นี่เขาแก้ไขเอาถือว่าโอเคนะฮะ แต่ต่อมาที่มีปัญหานะครับรู้สึกว่าโดยส่วนตัวแล้วผมก็ไม่ชอบเหมือนกันนะ เพราะมันมันเล่นยากนะ บางทีแบบว่า ถ้าเกิดเราซื้อนักเตะมาใหม่หรือว่าเป็นทีมที่เราแบบว่าอยากจะเล่น แต่เราอาจจะไม่ได้คุ้นเคยชื่อนักเตะ เราจะไม่ทราบเลยนะครับ ว่านักเตะคนนั้นน่ะเล่นตำแหน่งอะไรนะก็ควรเล่นสไตล์แบบไหนนะครับ อ่ะปกติ ถ้าเรากดตรง Player Role นะครับ มันจะก็จะขึ้น อ่าเป็นรูปนะครับ การเลือกนักเตะนะครับ ว่านักเตะกดไปแล้วเนี่ยนักเตะตำแหน่งนี้ เราต้องการให้เล่นตำแหน่งแบบไหนนะที่ผมจะทิ้งวิดีโอไว้ให้ดูเป็นอันเล็กๆนะครับ ที่ผมทำไว้ให้ดูนะครับ อันนี้นะที่ทำไว้ให้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นลักษณะแบบว่ายังไงอ่ะคือมันกดแล้วมันสามารถเข้าไปเล่นได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นคลิปเก่านะ เดี๋ยวผมทิ้งวิดีโอไว้ให้ดูแล้วกันนะครับ มันจะเป็นลักษณะแบบว่ากดเข้าไปปุ๊บ เราสามารถเลือกสไตล์นักเตะในสนามได้เลยนะ ไม่ต้องไปข้ามหน้าอื่นนะครับ แต่ถ้ากับอัปเดต หนึ่งจุดศูนย์หก ตัวเนี้ย พอเรากดตรง Player Role นะครับ นี่นะฮะ มันจะกลายเป็นว่ามันจะพามาหน้าให้เราเลือกสไตล์ผู้เล่นนะครับ นี่ฮะ ตั้งแต่ผู้รักษาประตูกองหลัง สี่ คนนะครับ วาบิสก้า ลุคชอนะครับ วาราน แม็กควายนะครับ กาซิชิโร่กองกลางตัวรับนะครับ นี่ แต่ว่าตำแหน่งสังเกตตรงตำแหน่งนะครับ พี โอ เอส นะฮะเขาจะบอกตำแหน่งนักเตะ ว่านักเตะคนนี้เล่นตำแหน่งอะไรได้บ้างนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้บอกตำแหน่งนักเตะคนนี้อยู่ในสนามตำแหน่งอะไรนะครับ ยกตัวอย่างทางด้านวาบิซาก้านะครับจาก ดี อาร์ ใช่ไหมผมขยับเข้ามาเป็น ดี เอ็ม อาร์ นะครับ แล้วไปดูสไตล์การเล่นครับ Player Role นี่ครับ มันก็ไม่ได้บอกว่านักเตะคนนี้อยู่ตำแหน่ง ดี เอ็ม อาร์ นะครับ มันก็จะบอกตำแหน่งนักเตะที่สามารถเล่นได้ในสนามนะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นปัญหาอย่างหนึ่งแน่นอนครับเวลาเราเลือกตำแหน่งนักเตะไปวางเราเรารู้ว่าตำแหน่งนักเตะคนนี้ในสนามเขาเล่นเป็นตำแหน่ง เอ็ม ซี เอ เอ็ม ซี หรือ ดี เอ็ม ซี นะหรือจะเป็นอ่ากองหน้า ด้านข้างซ้ายขวานะครับ เราไม่ทราบเลยนะ เรารู้แค่ว่าเป็นกองหน้าอย่างเดียวนะครับ นี่นะฮะ อย่างโรนัลโดเป็น เอฟ ซี ใช่ไหมครับ อ่า เอฟ ซี สไตล์มีอะไรบ้างนะครับ ทั่วไปหน้าเป้าจบสกอร์กองหน้าตัวต่ำนะครับ แต่ถ้าผมขยับโรนัลโดไปด้านนี้นะฮะ สมมุติเราไม่รู้แล้วโรนัลโดด้านข้างนะฮะ พอเรากดเข้าไปปุ๊บเขาก็จะบอกตำแหน่งเกี่ยวกับโรนัลโดว่าเล่นอะไรได้บ้างนะครับ อ่าพอเลือกเข้ามาตรงนี้สไตล์การเล่นก็จะเปลี่ยนไปนะ เพราะว่าเราเอานักเตะคนนี้ไปวางตำแหน่งกองหน้าด้านซ้ายนะครับ นี่นะครับ มันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งคือเราไม่รู้ว่าตำแหน่งนักเตะนะครับ เราควรจะใช้ตำแหน่งอะไร บางทีเราต้องสลับหน้าไปนะครับ สลับหน้ามาเพื่อดูว่านักเตะที่เราจะเปลี่ยนตำแหน่งสไตล์การเล่นเขาอ่ะยืนตำแหน่งอะไรนะ อย่างเช่นแม็กโทมิเน่อย่างเงี้ย เล่น ดี เอ็ม ซี ก็ได้ เอ็ม ซี ก็ได้นะครับ แต่พอกดเข้าไปปุ๊บ นี่ครับ ดี เอ็ม ซี นะครับ มี ball winning midfielder นะครับ Deep Lying Playmaker แล้วก็ Box to Box นะครับ แต่ถ้าเป็นไฮซิโร่นะครับ เอ็ม ซี ตำแหน่งก็จะมากกว่านะครับ นี่ประมาณนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเราไม่ไม่สามารถทราบได้เลยว่านักเตะคนนี้ยืนตำแหน่งอะไรในสนามนะครับ เพราะมันจะโชว์แค่ตำแหน่งนักเตะที่สามารถเล่นได้ในสนามนะครับ นี่นะฮะ ก็สำหรับโดยส่วนตัวผมว่าแบบเดิมมาดีกว่านะครับ มาเล่นง่ายกว่าเยอะนะครับ พอมาปรับปรุงเป็นแบบนี้มาเล่นยากกว่านะครับ แต่เพื่อนๆคิดว่ามันดีขึ้นหรือเปล่า แต่โดยส่วนตัวผมว่าไม่โอเคนะ แบบเดิมดีกว่านะ เพราะอัปเดตมามันแย่มากนะอันนี้ ส่วนตัวน่าจะไปอัปเดตเกี่ยวกับพวกแก้ปัญหาเรื่องบั๊กต่างๆ อย่างเช่นบั๊กการซื้อขายนักเตะว่าบางคนก็บ่นว่าซื้อขายนักเตะกันแล้วไม่ได้เงินก็มีนะครับ หรือว่าไปแก้ปัญหาเกี่ยวกับ match fit นะ เวลาอุ่นเครื่องหรือว่าเตะทีๆเนี่ยความฟิตไม่ควรจะตกเกินไปหรือว่าเวลาแข่งกับบอทอะเตะแมตช์ห่างกันสองวันเหมือนกัน แต่ว่าของบอทเนี่ยมีค่าพลังที่ความฟิตมากกว่านะควรจะไปแก้ไขนะครับ อันนี้โดยส่วนตัวของผมผมว่าแบบเดิมโอเคกว่านะครับ แล้วก็ตอนนี้นะฮะนักเตะ ในพรีเมียร์ลีกทุกคนในสโมสรนี่ทั้งลีกพรีเมียร์ลีกจนถึงดิวิชั่นห้านะครับ สามารถเปลี่ยนผู้เล่นได้ห้าคนหมดแล้วนะครับ เป็นการอัปเดตล่าสุดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะแวะมาดูเกี่ยวกับ การเงินของแมนยูล่าสุดให้นะครับอ่ะยกตัวอย่างนะครับแมนยู ใครจะเข้ามาคุมนี่ต้องทำใจหน่อยนะแมนยูนะ เพราะว่าเขามีเงินเริ่มต้นเนี่ยติดลบอยู่ สี่สิบเก้า ล้านนะ ต่อให้มีเงิน แปดสิบเอ็ด ล้านก็คือเงินในฤดูกาลคือต้องใช้จ่ายต่างๆพวกเสียค่าเหนื่อยนักเตะ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆให้แอดมินนะฮะต่างๆก็คือมันก็ลดลงไปเรื่อยถ้าเกิดรายได้ของเราเนี่ยมันน้อยกว่ารายจ่ายนะครับ เพราะฉะนั้น ก่อนจะคุมแมนยูนะครับ ให้ไปกดรับสปอนเซอร์ก่อนนะครับ อ่ะเป็นเจ้าเดียวครับที่ให้เยอะสุด รับเสร็จแล้วนะถึงพาไปดูนะก่อนรับนะครับ ก่อนรับนะฮะแมนยูนะครับ ติดลบจุดสี่สิบเก้าล้านใช่ไหมเดี๋ยวพาไปดูนะฮะในคลิปนี้ก่อนจะก่อนจะไปทำคลิปอื่นนะครับ ก็เลยมาทำเกี่ยวกับการเงินแวะให้ดูหลังจากที่อัปเดตเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดหก นะครับอ่ะ ก็แมนยูนะครับมีรายได้นะครับต่อซีซั่นนะฮะ หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดห้า ล้านนะโดยประมาณนะครับ แล้วก็รายจ่ายนะตอนนี้ที่แน่ๆคือต้องเสียประมาณ สองร้อยสิบสอง ล้านนะฮะก็คือจะติดลบอยู่ สี่สิบเก้า ล้านนะครับ ค่าใช้จ่ายที่เราได้เยอะสุดนะเดี๋ยวแปลให้ดูนะครับ มันจะมีเกี่ยวกับตั๋วนะครับ เงินรางวัลนะครับ นี่นะฮะรายได้นะจะเป็นสีเขียวนะครับ รายได้จากตั๋วนะครับ ต่อฤดูกาลนะจะอยู่ที่ แปดสิบหก เอ็ม นะครับ แล้วก็ทางการค้า ห้าสิบหก เอ็ม นะ แล้วก็เงินรางวัลนะ ยี่สิบ เอ็ม นะครับ เงินรางวัลนี่เป็นเงินรางวัลที่เขาคาดว่าน่าจะได้นะครับ แน่นอนต่อฤดูกาลแต่อาจจะเพิ่มมากกว่านี้ขึ้นอยู่กับเราสามารถเข้ารอบรายการฟุตบอลถ้วยต่างๆได้หรือเปล่า ชนะในบ้านได้มากหรือเปล่านะครับ ส่วนทางการค้าก็จะเป็นการเลือกเกี่ยวกับ club zone อัปเกรดนะครับ แล้วก็เลือกสปอนเซอร์นะครับ ตอนนี้สปอนเซอร์เรายังไม่เลือกนะครับทำให้รายได้ทางการค้าอยู่ที่ ห้าสิบหก ล้านนะฮะติดลบ สี่สิบเก้า ล้านนะครับ อ่าแคปให้ดูก่อนนะครับ เลือกเสร็จแล้วนะฮะ โอเค ตกลงครับเรียบร้อย เราก็จะมียอดติดลบที่ลดลงนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับสำหรับใครจะเล่นแมนยูก็ดูตรงนี้ก่อนนะครับ ก่อนจะซื้อใครทำให้ได้ก่อนนะ เพราะเดี๋ยวซื้อไปแล้วเงินจะติดลบมากขึ้นนะครับ นี่จะสังเกตได้ว่ารายได้เราจากติดลบ สี่สิบเก้า ล้านเนี่ยเหลือแค่ สิบเจ็ด ล้านนะ เพราะเราไปกดรับสปอนเซอร์มานะครับ เดี๋ยวไปดูซิก่อนจะกดรับสปอนเซอร์นะครับ ติดลบเท่าไหร่นะครับ อ่ะนี่ยกตัวอย่างนะครับ จะสังเกตได้ว่าก่อนกดรับสปอนเซอร์นี่ รายได้ของเรานี่อยู่ที่ทางการค้านี่ ห้าสิบหก ล้านนะครับ มันจะเพิ่มมาตรงทางด้านทางด้านการค้านะครับในการเลือกสปอนเซอร์นะครับ ก็จาก หนึ่งร้อยหกสิบสอง นะครับ จะเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ล้านนะ แล้วก็เงินติดลบนะครับ จาก สี่สิบเก้า ล้านนะ จะเหลือแค่ สิบเจ็ด ล้านนะครับ พอเรารู้แล้วว่าเรามีเงินติดลบต่อฤดูกาลเท่าไหร่นะ เราก็อาจจะลดค่าใช้จ่ายนักเตะโดยการขายนักเตะไปก่อนก็ได้นะครับ หรือว่าหานักเตะมาเป็นตัวฟรีก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรายังใช้ผู้เล่นชุดเดิมเนี่ย ไม่ซื้อใครเลยเนี่ยเงินที่เราติดลบก็ยังเท่าเดิมอยู่ แต่ว่ามันจะน้อยลงก็ต่อเมื่อเราชนะในบ้านมากขึ้น ผ่านเข้ารอบฟุตบอลถ้วยลึกๆได้มากขึ้นนะฮะ หรือว่าขายนักเตะได้นะครับ เพดานค่าเหนื่อยนักเตะก็จะลดลง เพราะว่าหลักๆเนี่ย ทีมใหญ่ๆจะเสียหนึ่งนะครับ ก็คือค่าเหนื่อยของนักเตะนะครับ ต่อสัปดาห์นะ รวมกันทั้งฤดูกาลนี่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ล้านของแมนยูนะฮะ เราต้องอาจจะลดนักเตะนะครับ ใครที่ไม่ใช้ก็ขายออกนะ จะได้ลดค่าเหนื่อยนักเตะต่อสัปดาห์ลงไปนะครับ โอเค และนี่ก็คือคลิปนะครับ อัปเดตตัวเกม Soccer Manager เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดหก นะครับ เพื่อนๆ คนไหนสนใจก็สามารถลองโหลดเกมนี้มาเล่นได้นะครับ ที่อัปเดตก็จะเป็นเกี่ยวกับสไตล์การเล่นนักเตะนะครับ ว่าเข้ามาแล้วสามารถเลือกสไตล์นักเตะได้นะว่านักเตะเล่นสไตล์แบบไหนนะ แล้วก็แต่ละสไตล์ครับ เวลาเราเลือกแล้วจะได้ประโยชน์อะไรจากการเล่นนะครับ ต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เกี่ยวกับข้อมูลนักเตะสไตล์การเล่นไว้ให้นะครับ เพราะว่าถ้าเราเข้ามาอย่างเงี้ย โอเค มันเรารู้เลยว่าตำแหน่งที่เราเลือกเนี่ยมันได้อะไรนะนี่เลือกเป็น stopper ถ้าเป็น ball playing defender ก็เขาจะบอกว่าสไตล์นี้คืออะไร แต่ถ้าเกิดเราไม่อยากอ่านหรือแปลแล้วมันตลกตลกเงี้ย สมมติผมแปลให้ดูนะครับ แปลมันจะตลกตลกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ เป็นวารานนะครับ เล่นเป็นกองหลังเล่นบอลหรือว่า ball playing defender นะครับ อ่ะ กองหลังตัวกลางที่เก่งในการเล่นบอลนะฮะ จะมองผ่านเส้นหรือเลี้ยงบอลผ่านผู้เล่นเมื่อมีโอกาสนะครับ อ่า อาจจะแปลตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็อาจจะไม่ชัวร์เพราะว่ามันเป็นศัพท์ฟุตบอลนะฮะ แต่ถ้าเกิดใครสนใจอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับว่าสไตล์นักเตะต่างๆในสนามถ้าเกิดเราเลือกไปแล้วหมายความว่ายังไง ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะ นี่ฮะยกตัวอย่างนะครับ นี่นะครับ มีหมดเลยนะครับ ถ้าเราเลือกสไตล์เป็นอ่า ball playing defender จะเป็นอะไรนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ มีหมดเลยนะ ก็ศัพท์มันจะเอามาจากทางด้านเกม Football Manager นะครับ สามารถเข้าไปดูได้ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะเนี่ย ball playing defender นะครับ กองหลังตัวกลางประเภทนี้จะแตกต่างจาก กองหลังตัวกลางนะครับ นิดหน่อยตรงที่สามารถช่วยเพื่อนในการเปิดเกมรุกได้นะโดยการเติมเกมขึ้นสูงจากตำแหน่งยืนเล็กน้อยนะครับเพื่อจ่ายบอลให้กองกลาง หรือคอยเป็นตัวพักบอลให้เพื่อน เพื่อเริ่มเกมบุกใหม่ ในกรณีที่หาช่องเจาะแนวรับไม่ได้นะครับ การเล่นนะครับจะคล้ายกับลิเบโรเพียงแต่จะเน้นไปที่เกมรับมากมากกว่าเยอะนะครับ ตัวอย่างผู้เล่นตำแหน่งนี้ก็คือริโอเฟอร์ดินานด์นะครับ หรือว่า แอคเกอร์ของลิเวอร์พูลนะครับนี่ก็ประมาณนี้นะผมทิ้งลิงก์หน้านี้ไว้ให้นะครับ ใครสนใจก็เข้าไปดูได้นะครับ โอเค และนี่ก็คือคลิปนะครับ Soccer Manager การอัปเดตเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดหก ครับ เพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้เป็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับว่าเอ้ยพี่ผมว่าแบบเดิมมันดีกว่าจริงๆนะครับหรือว่าแบบนี้ดีกว่าก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวยังไงอยากผมทำคลิปเกี่ยวอะไรก็คอมเมนต์มาในคลิปได้นะ ผมจะเก็บไว้นะ แล้วก็จะทำคลิปต่อๆไปเพื่อนรับทราบนะครับ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ